โปลิศเทโรนะครับทีมเยือนชุดสีขาวนะครับบุกจากขวาไปซ้าย ได้ลุยก่อนเลยครับมาถึงโอกาสของทีมเยือนครับ เอกชัยซัดด้วยซ้ายติดบล็อก แล้วธีรเทพป้ายมาอีกทีหนึ่งติดเอลิสดอเลาะครับ แล้วก็เป็นจังหวะล้ำหน้าของธีรเทพวิโนไทยครับ ที่ไอซัคฮอนนี่ครับ อืมให้มากับเอวันโดรอาแล้วครับโอกาสของทีมเยือนได้ลองยิงดูดิเอาหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โห ยิงด้วยขวาครับระยะประมาณสามสิบหลาครับ ประเดิมประตูแรกกับโปลิสเทโรครับเอวันโดปาลิสตา
นี่เพิ่งย้ายมานะครับจากเชียงใหม่ยูไนเต็ดนะครับเอวันโดปอลิสตาครับยิงประตูให้ทีมเยือนโปลิศเทโรเอฟซีขึ้นนำหนึ่งประตูศูนย์ดูครับบอลพามาเองครับกระชากหลบมาจากวันนี้แล้วกดด้วยเท้าขวานะครับหมดสิทธิ์เซฟเลยครับวรวุฒิศรีสุภาดูครับ กดแล้วบอล สายด้วยนะครับดูจังหวะยิงครับเหมือนสายก้อยนะครับสายหนีมือวรวุฒิศรีสุภาพยายามที่พุ่งปัดนะครับโดนปลายนิ้วครับแต่ว่า ไม่เป็นผลครับบอลไปตุงตะข่ายครับโปลิศเทโรเอฟซีขึ้นนำการท่าเรือเอฟซีไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์จากเอวันโดปาลิสต้าครับ
หาครับบดินทร์ครับเหลือ